สวัสดีครับทุกคน ผมติวเตอร์เหน่งครับ วันนี้ผมอยากมาชวนทุกคนคุยเรื่องหนึ่ง ที่ใครหลายคนคงเคยเจอเหมือนกัน อ่านหนังสือแล้วจำไม่ได้ อ่านแล้วไม่เข้าใจ ทั้งที่พยายามแล้วทุกวิถีทาง แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่ดีขึ้น จริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราไม่เก่งครับ แต่มันอยู่ที่เรายังไม่เข้าใจวิธีอ่านที่ถูกต้องต่างหาก วันนี้ผมอยากแบ่งปัน ห้า วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณอ่านหนังสือแล้วเข้าใจจริงและจำได้แม่นยำกว่าที่เคย ข้อแรก อ่านเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อจำ สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ท่องจำตัวหนังสือ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเข้าใจความหมาย เวลาที่อ่าน อย่าเพิ่งรีบจำ ให้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราอ่านเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ทำไมมันถึงสำคัญและมันเกี่ยวกับชีวิตเรายังไง พอเราตั้งคำถาม สมองจะเริ่มเชื่อมโยง และเมื่อเข้าใจแล้ว ความจำจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ข้อสอง แบ่งเนื้อหาเป็นช่วงสั้นๆ แล้วสรุปด้วยภาษาของเราเอง อย่าพยายามอ่านทั้งเล่มในวันเดียว เพราะสุดท้ายคุณจะจำไม่ได้เลย อ่านทีละส่วน แล้วพูดอธิบายให้ตัวเองฟัง หรือเขียนสรุปเป็นคำง่ายๆที่คุณเข้าใจได้ทันที นี่แหละครับคือการฝึกสมองให้จัดระเบียบข้อมูล และจำได้แน่นที่สุด ข้อสาม ทบทวนซ้ำในเวลาที่เหมาะสม จำเทคนิคนี้ไว้นะครับ หนึ่ง สาม เจ็ด หลังจากอ่านแล้วให้ทบทวนอีกในวันที่หนึ่ง วันที่สาม และวันที่เจ็ด เพราะนี่คือจังหวะที่สมองกำลังจะลืม ถ้าเราทบทวนในเวลานี้ ความจำจะถูกรีเซ็ตให้คงอยู่ยาวนานขึ้น ข้อสี่ ใช้ภาพช่วยจำ สมองของเราจำภาพได้ดีกว่าตัวอักษรหลายเท่า ลองวาด MindMap ใช้สี ใช้เส้นโยง หรือทำภาพเล็กๆ เพื่อเห็นความเชื่อมโยงของเนื้อหาภาพหนึ่งภาพแทนคำได้เป็นร้อยคำ และช่วยให้เราจัดระบบความคิดได้ง่ายขึ้นมากครับ ข้อสุดท้าย พักผ่อนให้เพียงพอ ตอนเรานอนสมองจะเก็บข้อมูลเข้าสู่ความจำระยะยาว อ่านหนักแต่ไม่นอนพอสมองจะไม่ทันเก็บข้อมูล อย่ารู้สึกผิดที่ต้องพักนะครับ เพราะการพักคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ จำไว้นะครับ การอ่านหนังสือให้จำแม่นและเข้าใจ ไม่ใช่การใช้เวลาเยอะที่สุด แต่คือการใช้วิธีที่ถูกต้องที่สุด อ่านเพื่อเข้าใจทบทวนเพื่อจำได้ และพักผ่อนเพื่อให้สมองพร้อมเรียนรู้ต่อ ทำได้ครบห้าอย่างนี้ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่มไหน คุณก็จะจำได้ยาวนานและเข้าใจได้ลึกกว่าที่เคยแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผมติวเตอร์เหน่ง ที่อยากเห็นทุกคนอ่านเข้าใจ จำได้จริงและสอบผ่านไปด้วยกันครับ